สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับ สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่มารับชมทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับ จะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ ตอนนี้ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับผม เบอร์โทรเบอร์ไลน์คือเบอร์เดียวกันเลยนะครับ พระทุกองค์นะครับพี่ๆจัดส่งฟรีนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆได้ของสวยๆมาฝากห้ามพลาดรับชมเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผม องค์แรกของวันนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนรุ่นประสบการณ์คือรุ่นสายสิญจน์ไหมวันนี้มีชุบนิกเกิลกับรมดำสวยๆมาฝากนะครับพี่ๆนี่ นานๆจะมานะครับพี่ๆตอนนี้เมื่อก่อนมีพี่ๆสั่งกันมาเยอะมากๆเลยครับ วันนี้มีโอกาสได้มา 2 เหรียญนะครับผมเหรียญสวยไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพี่ๆนี่สวยมากๆรุ่นสายสิญจน์ไหมรุ่นประสบการณ์นะครับผม นี่เดิมๆเลยนะครับหลวงพ่อจวนท่านเป็นเกจิดังของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับพี่ๆประสบการณ์สูงนะครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็นรมดำนะครับพี่ๆนี่สวยทั้งคู่เลยนะครับ รมดำนี่คือแบบผิวนี่ฟ้า แบบคามเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเหรียญเดิมๆแท้ดูง่ายนะครับผมองค์ต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญในหลวง4รอบปี 2518 นะครับพี่ๆ สวยกิ๊บเลยไม่ได้ใช้เลยนะครับผมหลังพปรนะครับพิธีปลุกเสกเกจิแบบโอ้โหดังมากเลยนะครับพี่ๆเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญสวยไม่ผ่านการใช้ องค์ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออินนะครับผม หลวงพ่ออินปี 2504 นะครับผมซึ่งเป็นพระเครื่องทางนครสวรรค์นะครับผมนี่ หลังยันนะครับผมเหรียญสวยเดิมๆเลยนะครับผมท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผม องค์ต่อไปจะเป็นเหรียญวัด ห้วยโป่งนะครับเป็นหลังเสือเหรียญลมมันปูชมพูเลยนะครับพี่ๆนี่ดูง่ายไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเนี่ยหลวงพ่อวัดห้วยโป่งนะครับมีมาด้วยกัน2เหรียญสวยปิ้งเลยนะครับท่านใดรู้จักนะครับผมมีมุมมีทางนะครับผมนี่น่าเก็บมากๆเลยเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับพี่ๆนี่สวยจริงนะครับหลังจะเป็นเสือนะครับผมนี่เส้นสายรายละเอียดคมชัดหูปิ้นตัวตัดดูง่ายมากๆเลยนะครับบ้านๆเลยนะครับพี่ๆต่อไปจะเป็นพระเหรียญแม่ย่านะครับนี่ก็ไหลทองเก่าโบราณพิมพ์ใหญ่นะครับดูแค่พลาสติกการเลื่อมแปะๆไว้โอ้โหนานมากนะครับพี่ๆโบราณของจริงนะครับราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆนี่สนใจนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับพระพิธีใหญ่นะครับผมองค์ต่อไปจะเป็นพระผงน้ำมันหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ พิมพ์นิยมเลยนะครับผมสร้าง24กว่านะครับนี่หลวงปู่จันทร์วัดนางหนูนะครับผมพระขึ้นชื่อของจังหวัดลพบุรีเข้มขลังมากๆปลุกเสก ยุคสงครามอินโดจีนนะครับพี่ๆอันนี้ดูง่ายพระสวยมีหน้ามีตานะครับองค์นี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับพี่ๆนี่ เป็นรูปหล่อพระอาจารย์ฟั่นอยู่ในกรอบเก่าผมเพิ่งแกะมานะครับนี่รูปหล่อพระอาจารย์ฟั่นน่าจะเป็นนวะนะครับพี่ๆหมายเลข484นะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้ท่านใดเป็นนะครับนี่เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้นะครับหลวงปู่ฟั่นนะครับผมแต่อันนี้ได้บ้านๆมาก็พระสวยคมชัดนะครับผมนี่ดู การเก็บงานเรียบร้อยมากๆเลยนะครับ ผิวกระแสนวะตามซอกนี่ยังส้มเลยนะครับท่านใดชอบนะครับก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่พระอาจารย์ฟั่นนะครับ องค์ต่อไปนะครับเป็นใบโพหลวงพ่อรีนะครับผมนี่ดูง่ายอันนี้ดูง่ายผิวหิ้งเลยนะครับเนื้อดำหายากมากๆเลยนะครับนี่ บานๆอยู่ในกระป๋องเลยนะครับพี่ๆท่านใดมีมุมมีทางนะครับพระใบโพหลวงพ่อรีวัดอโศกรามนะครับผมองค์ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับพนมมือนะครับนี่บล็อกกากนะครับผม นี่ลมดำนะครับ ท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญเดิมๆผิวประหลอดดีครับองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญเก่าอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ24กว่าเป็นเหรียญพุ่งเข้าบินโบราณเลยเก่านะครับพี่ๆท่านใดชอบของเก่านะครับเนื้อทองแดงออกสำริดเลยนะครับพี่ผมนี่ เก่ามากๆเลยนะครับ ได้มา2เหรียญนะครับกับหลวงพ่อยาวัดข่อยนะครับผม2494นะครับผมนี่ เก่ามากๆเลยนะครับเหรียญแท้ดูง่ายเหรียญโบราณเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อยานะครับท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางรู้จักนะครับก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็ได้เหรียญพระทักษิณมิ่งมงคลมานะครับพี่ๆสวยๆเลยนะครับวัดเขากงนะครับ 2511 พระเกจิสายใต้ปลุกเสกอาจารย์นำพ่อท่านคิงโหเกจิน่าจะมีเขาอ้อด้วยนะครับพี่ๆเหรียญสวยปิ้งเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่ ท่านใดชอบนะครับรู้จักก็ยินดีแบ่งปันนะครับ แล้วก็ได้หลวงปู่ทวดมานะครับนี่สงขลาออกวัดพังเทียนะครับนี่หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับปี 2502โอ้โหแบบเหรียญนี่สวยกิ๊บเลยด้านหลังก็จะเป็นก้าวราชการนิกเกิลแบบเดิมๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะบ้านๆเลยนะครับพี่ๆนี่เหรียญดูง่ายด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปก็เหรียญเจ้าคุณนอนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกปี 2515 นะครับที่ระลึกเปิดโรงเรียน นวมราชานุสรณ์นะครับพี่ๆเหรียญนี่ทองแดงผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะครับเป็นเหรียญข้างบัวนะครับ แล้วก็ได้เหรียญนี้นะครับพี่ๆหลวงพ่อนอนะครับผมเรื่องพลาสติกพร้อมใช้เหรียญสภาพก็ผ่านการใช้มาบ้างนะครับที่ระลึกสร้างศาลานะครับปี 2513 นะครับผมนี่ เข้มขลังมากๆเลยหลวงพ่อนอนะครับเป็นเหรียญนิยมนะครับรุ่นนี้นะครับผม องค์ต่อไปนะครับพี่ๆก็จะเป็นเต่าไม้แกะนะครับผมจะเป็นทั้งเหนือ ผมลืมแล้วนะวันนั้นผมได้มาเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับพี่ๆท่านใดมีความรู้ลืมแล้วครับนะวันนั้นผมขายไปตัวนึงครับวันนี้อันนี้ได้มาเป็นตัวสีเงินอย่างเงี้ยครับนี่เป็นไม้แกะนะครับผมท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับองค์ต่อไปเป็นพระกิ่งหลวงพ่อแพรกิ่งลพบุรีนะครับปี 2535 ที่ระลึกสร้างโรงพยาบาลสิงห์บุรีเป็นเนื้อเงินแท้นะครับพี่ๆนี่สวยแชมป์คากล่องเลยนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง แล้วก็ได้พระปก วัดพิกุลทองมาปี 20 นะครับเป็นเนื้อนวะอันนี้กล่องเดิมเลยนะครับหายากมากๆเลยนะครับผมพบเจอน้อยนะครับรุ่นนี้นะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับก็ยินดีแบ่งปันได้นะครับสอบถามกันเข้ามานะครับยังไงผมก็ฝากนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนก็แอดไลน์เพิ่มไลน์โทรมาสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ